ตัว ซี พี ยู ที่ร้านเขาจะรับซื้อแบบ ติดเหล็กนะครับ เราก็ตอกออก อันนี้เอาไว้ทำเองนะครับ ตอกออกไม่ใช่เหล็กนะครับ มันเป็นทองแดง แผ่นนี้ครับเป็นทองแดงเคลือบขาวนะครับ เนี่ย เขาจะเขียนมาว่าเป็น เป็น ซี พี ยู ติดเหล็ก ที่จริงมันไม่ได้ติดเหล็ก ติดทองแดง เขาก็ซื้อตัวนี้เอาไปทำเองนะครับผม พวกนี้หลัง หลังกระเบื้องนะครับ หลังกระเบื้อง หลังเซรามิกอะไรเขาไม่รู้ พวกนี้เอาไปทำทีเดียวได้เลย เนี่ยท้องทองครับ ท้องทองน่าจะอยู่ สามพันกว่าบาทนะโลนึง หลังทองอยู่ไหนไม่รู้ พวกนี้เอาไปทำเองนะครับ ครับผม เป็นทองแดงนะครับพี่ๆ ไม่ได้ติดเหล็กนะครับ ถ้าจะเอาไปขายแกะเอาทองแดงไปขายต่างหาก โลนึงไม่กี่ตังค์หรอกครับเนี่ย เนี่ยถ้ารวมไปแบบนี้โลนึงน่าจะประมาณสี่ร้อยครับ เอาไว้ทำเองดีกว่าครับ ทองแดงนี่ก็สองร้อยกว่าแล้วเนี่ย ทองแดง สองร้อยกว่า นี่อีกก็เท่ากับตัวนี้ โลละร้อยกว่าบาท เนี่ยตอกเอาทองแดง ตอกเอาทองแดงเนี่ยแผ่นๆเนี่ย เอาไว้ขายต่างหาก เอาแผ่นนี้ไว้ทำเองครับ